อันนี้บ่ลมพัดละ ไปแล้ว บ๊ายบายละ บ่ยามขึ้น โอ้ เอา ย่านบ่ บัดนี้มาเด้อ โอ้ ลมพัดบักแฮงเลย โอ้ ขี้ฝุ่นไงง้องเลย เข้าตาเลย โอ้ เด็กน้อย เด็กน้อยม่วนคัก
ไปลักกันขี่เครื่องบินด้วยลักขี่
ใช่ มันเวลาขึ้นนะ เวลาขึ้นไม่เหมือนลง ลงแรงกว่านี้เนาะ เวลาลงอะแรงกว่านี้ ลงมาแรง นี่ขึ้นไม่แรงเท่าไหร่
จักแล้วว่าใส่หยังล่ะ
เฮ้ย มันตาย ขวดน้ำขวด
ที่ไปทางไหนล่ะบัดนี้
เอาทิ้งขยะ ขยะอยู่ไหนวะ
ตอนขึ้น